กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับพี่ มาครับพี่มาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่นะ วันนี้ก็ได้พระมาหลากหลายเลยนะครับพี่ อย่าลืมนะครับโทรมาหาผมนะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่จ๋า พี่นะครับผมได้เหรียญ หล่อโบราณมีพร้อมตะกรุดมาแบบนี้พี่ นี่ครับเหรียญพระโมคคัลลาสารีบุตรข้างๆแบบนี้พี่ เนี่ยครับพี่เหรียญเก่านะพี่หล่อโบราณเก่าๆอะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยหรือหลวงพ่ออะไรสักอย่างอะพี่ พร้อมตะกรุดเก่าๆแบบนี้เลยพี่เนี่ยครับ แบบนี้พี่ ผมเอาหกร้อยบาทครับพี่ นี่ครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ชุดนี้หกร้อยบาทรวมส่งนะครับพี่ นะครับพี่ดูนะครับ เนี่ยพระโมคคัลลาสารีบุตร แบบนี้พี่ไม่รู้หลวงพ่ออะไรไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยหรือเปล่า พี่ดูครับแบบนี้เลยครับพี่ถ้าพี่คนไหนชอบทักมานะ โทรมาหานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก นี่ครับพี่ เนื้อผงพายนะพี่นะดูครับเลี่ยมเก่าๆแบบนี้พี่ นี่ครับ จะลอยหลวงปู่ทิมวรหารไล่ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้พี่เลี่ยมวัดเลี่ยมโบราณโบราณแบบนี้ แบบนี้ครับพี่ แบบนี้ครับพี่โคตรน่าใช้เลยนะเนี่ยครับพี่ ผมเอาหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมวรหารไล่หกร้อยบาทนะครับพี่ มาครับพี่องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับพี่คมๆเห็นไหม เนี่ยครับพี่เนื้อว่านดอกทองนะครับเหลืองๆแบบนี้เลยพี่ คมๆนะพี่นะ เห็นไหมพี่ ยังดูนะครับโพเป็นใบๆเลยพี่ผมเอาหกร้อยนะพี่นะ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับ หกร้อยบาทครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ หลวงพ่อกวย องค์แรกครับโพเก้าใบครับหลังพระแม่ธรณีนะครับ ส่วนนี้ครับองค์ที่สองพี่นะโพคมแบบนี้ นะพี่ แบบนี้ครับ องค์ที่สองนะครับพี่ เนื้อเหลืองๆแบบนี้ครับพี่ ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ องค์ที่สองนะครับพี่ชอบพี่โทรมานะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับ นี่ครับพี่ หลวงพ่อเดิมครับเลี่ยมวินเทจเก่าๆแบบนี้นะครับพี่คนละองค์กับ อี พี ที่ผ่านมานะพี่นั้นขายไปแล้ว พี่เก่ายังห่วงอะพี่ดูดิ ได้มาแบบนี้ ขายแบบนี้เลยพี่หลวงพ่อเดิมครับเอาหกร้อยบาท แบบนี้พี่ หกร้อยบาทครับพี่ เลี่ยมวินเทจครับพี่หกร้อยบาท นี่ครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว คมๆแบบนี้พี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับพี่ เหลืองก็เป็นน้ำว่านน้ำเกสรนะพี่ พี่ดูนะ นี่ครับหลังๆคมๆแบบนี้ เอาหกร้อยบาทนะพี่นะ อันนี้องค์แรกนะครับพี่ อันนี้องค์ที่สอง คมๆลึกๆแบบนี้พี่ เนี่ยครับ องค์นี้ก็เอาหกร้อยบาทนะครับพี่ นี่ครับพี่ ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับหกร้อยบาท นี่ครับพี่ ได้เหรียญหลวงปู่หน่ายวัดบางแจ้งมาครับพี่ เหรียญแบบนี้นะพี่ดูนะ ห่วงเชื่อม แบบนี้พี่ตาเป็นเม็ดเลย นี่ครับ ห่วงเชื่อมพี่ดูข้างนะ ข้างแบบนี้นะครับพี่ พี่ดูด้านหลังนะครับ หนึ่งพันบาทนะครับพี่เหรียญนี้ครับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพี่ หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งครับพี่หนึ่งพันบาทนะพี่นะ แล้วก็ได้เหรียญนี้มาครับพี่ เหรียญห่วงเชื่อมครับพี่ ห่วงเชื่อมครับพี่ พี่ดูข้างนะ นี่ข้างแบบนี้เลยพี่ตามรูปนี้เลยนะ เห็นไหม ดูด้านหลังนะพี่นะ แบบนี้เลยพี่ หนึ่งพันบาทครับพี่เหรียญห่วงเชื่อม เหรียญที่สองเนี่ยไม่รู้หลวงพ่ออะไรพี่ หนึ่งพันบาทจ้า ดูครับพี่ หลวงปู่ทวดเก้าเจ็ดหูขีด ลายจุด นี่ นี่ครับพี่ แลกกระจายกระจายครับ นี่ครับพี่ หกร้อยบาทนะจ๊ะ นี่ครับพี่พิมพ์หูขีดลายจุดหกร้อยบาทนะครับพี่รวมส่งนะ ส่วนองค์นี้ครับพี่ นี่ครับ อี พี นี้ก็เอาหกร้อยบาทนะครับพี่ รวมส่งนะครับพี่นี่ครับหลวงปู่ทวดครับพี่ หกร้อยบาทจ้า รวมส่งนะครับพี่ นี่ครับนี่หาโคตรยากเลยพี่ พระสังฆจายวัดหนองอีดุกหลวงพ่อกวยปลุกเสก โชคลาภชั้นหนึ่งนะพี่นะเมตตามหานิยมชั้นหนึ่ง ค้าขายดีชั้นหนึ่ง นี่ครับพี่ณเมตตาชั้นหนึ่งนี่ครับพี่ ดูนะพี่นะพี่ดูเนื้อพระนะละเอียดละเอียดยิบๆแบบนี้เลยเนี่ยฮะพระแท้ดูง่ายสบายตาเลยเนี่ยฮะ อย่างนี้นะพี่นะ นี่ครับอันนี้ออกวัดสังกัจจายวัดหนองอีดุกนะครับพี่ผมเปิดไว้หนึ่งพันบาทนะ สวยโคตรสวยเลยพี่หนึ่งพันบาท นี่ครับ นี่แบบนี้เลยพี่นี่ จับเข่าเก่าๆแบบนี้หลวงปู่สุน แบบนี้เลยพี่แบบนี้เลยนะพี่นะ แบบนี้เลยนะผมเอาตัวนี้นะเพิ่งได้มาใหม่พี่ เพิ่งได้มาเลยเพิ่งได้มาวันนี้ครับเนี่ยครับเพิ่งได้มาใหม่ เพิ่งได้มาใหม่นะพี่นะ ผมเอาหนึ่งพันสองร้อยบาทแกะโคตรสวยเลยพี่ เนื้อช่ำๆเก่าๆอย่างเงี้ยพี่ ผมเอาพี่หนึ่งพันสองร้อยบาทครับตัวใหญ่นะพี่นะ นี่ นี่ ตัวใหญ่นะพี่นะ นี่ครับ หลวงปู่สุนนี่ นี่ ครับจานนี่เห็นไหม นี่ครับพี่หนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับ พระมเหสวนเนื้อชินเงินกรุวัดพระศรี รัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี หลังซุ้มจิกหรือเขาเรียกว่าซุ้มระฆังเนื้อชินเงินประหลอดวิ่งตามซอกให้เห็นเลยจ้า นี่ครับพี่โคตรน่าใช้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าพระมเหสวนหลังระฆังหรือหลังซุ้มจิก กูวัดพระศรีเนื้อชิ้นเงินสวยๆแบบนี้พี่หนึ่งพันบาทจ้า หนึ่งพันบาทนะพี่นะพี่โทรมาหาผมนะผมรอพี่อยู่ราคาไม่แพงไปก็โทรมา ครับพี่ หลวงพ่อวัดหน้าลิงพิมพ์ใหญ่นี่ครับพี่ ดูนะ นี่ครับพี่ หน้าลิงพิมพ์ใหญ่นะพี่ดูตูดนะ นี่ครับพี่ตูดไม่ได้เดือยยาวนะพี่นะ แบบนี้ครับพี่ ดูครับ นี่ครับพี่หน้าลิงพิมพ์ใหญ่ยอดนิยมนะ นี่ครับเดสั้นนะพี่ไม่ได้เดยาวนะ เดสั้นจะพี่จ๋า อ่ะพี่ดู เก่านะพี่นะเนี่ยเก่านะฮะ น้ำทองวิ่งเต็มองค์พระเลย ผมเอาแปดร้อยบาท หลวงพ่อกล่อมสุราษฎร์ธานีน้ำทองวิ่งเห็นไหมพี่ เนี่ยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อกล่อมวัดสุราษฎร์ธานีผมก็เอาแปดร้อยบาทนะพี่ แบบนี้พี่ น้ำทองวิ่งเต็มเลย นี่ก้นเห็นไหม นี่ครับพี่ พี่ดูนะ นี่ครับ ชัดเจนนะพี่ ชัดเจนนะครับนี่ด้านหน้านะครับพี่ อ่าดูด้านหลัง นี่ครับพี่น้ำทองวิ่งเต็มองค์พระเลยนะ สายใต้ไม่ควรพลาดนะจ๊ะ นี่ครับสวยจริงครับพี่ นี่ก้นครับก้น แปดร้อยบาทจ้ะสายใต้ แต่นี่เดี๋ยวพี่ปัญหา พระหล่อโบราณไม่รู้ที่อะพี่ผมเอาแปดร้อยบาท เอาหกร้อยบาทพอดีกว่า ไม่รู้ที่ครับพี่หกร้อยบาทอุดสองอุดแบบเนี้ย ผมเอาหกร้อยบาท นี่ครับพี่ พระหล่อโบราณไม่รู้ที่หกร้อยบาท แบบเนี้ย แบบเนี้ย หกร้อยบาทจ้ะพี่ นี่ครับหนุมานเชิญธงครับหลวงพ่อกวยครับตัวนี้ เป็นกระดูกช้างนะพี่กระดูกกรามช้างนะไม่ใช่เขี้ยวไม่ใช่งานะเป็นกระดูกกรามช้างครับพี่ เนี่ยครับผมเอาหกร้อยบาทหลวงพ่อกวยนะครับพี่มีจานครบเลยนะพี่นี่ครับจานหลวงพ่อกวยพี่ นี่ครับเห็นไหมเนี่ยจานหลวงพ่อกวยครับพี่ ผมเอาหกร้อยบาทครับพี่สุดยอดครับ ลูกพระพายตายไม่เป็นเขาบอกอย่างนั้นนะครับ นี่ครับพี่ ตะกรุดเก่าๆนี่ครับพี่นี่ปะ นี่ครับ ตะกรุดเก่าๆลงรักดำๆผมไม่ทราบที่แต่โคตรเก่าเลย อย่างนี้พี่สายตะกรุดไม่ควรพลาด ลงรักปิดทองพี่ เก่าเก่า เก่าเก่าโคตรเก่าเลยพี่ เอาหกร้อยบาทตะกรุดเก่ามาก ผมไม่รู้หลวงพ่ออะไร รู้เอาหกร้อยบาทพอครับ นี่เดี๋ยวพี่ แหวนวงนี้เดี๋ยวพี่แหวนพี่ล่อหลวงปู่ยิ้มมันหนองบัว พี่ดูนะโคตรเก่าโคตรสวยเลยพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ แหวนพี่ล่อนะพี่นะ แคล้วคลาดกับอันตรายทั้งไล่รอดไปหมด นี่ ใครจะมาทำร้ายเราเราก็รอด โดนของโดนอะไรเราก็รอด แต่ว่าโชคลาภก็จะมาหาเรานะพี่นี่เราไม่รอดแน่เราก็ได้เต็มๆเลยโชคลาภค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาทางเรานี่ครับพี่ ค้าขายดีครับพี่ อย่างเงี้ยครับพี่โคตรน่าใช้เลยโคตรเก่าเลยพี่ ผมเอาพี่ๆเอาแปดร้อยบาทจ้ะ รวมส่งให้ แหวนพี่ล่อหลวงปู่ยิ้มมันหนองบัวจ้ะพี่ นี่ครับ พระปิดตาพ่อท่านปาน องค์นี้เอาแปดร้อยบาทนะพี่นะ พระสายใต้นะพี่พ่อท่านปานนะไม่ค่อยได้พบเจอกันนะพี่นะ ผมมีเท่าไหร่ลูกค้าก็เป็นหมดเลยนะพี่ นี่ครับ แปดร้อยบาทครับพี่ พ่อท่านปานนะเขาอ้อ อันนี้ก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับพี่ พระปิดตาพ่อท่านปานเนี่ยคนละพิมพ์กับเมื่อกี้นี้นะ นี่ครับ พ่อท่านปานหล่อโบราณพระยังไม่ค่อยสวยอะพี่แต่โคตรเหนียวเลยโคตรคงกระพันเลย นี่ครับพี่บรมอาจารย์สายเขาอ้อ ปิดตาพ่อท่านปานองค์ที่สอง แปดร้อยบาทจะพี่จ๋าแปดร้อยบาทนะจ๊ะโทรมาหาผมนะ มาครับพี่ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับตามรูปนี้เลยนะ เดี๋ยวผมเอาหกร้อยบาทนะพี่ตามรูปนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับพี่ นี่ครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับผมเอาหกร้อยบาท ตามรูปแบบนี้เลยนะพี่นะหกร้อยบาทจ้า นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มหูข้างเดียว แบบนี้เลยพี่เอาหกร้อยบาทนะ ดูด้านหลังนะพี่แบบนี้เลยพี่นะลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่เอาหกร้อยบาทจ้า โอ้นี่พี่สมเด็จวัดกลางคลองข่อยช่างชาวบ้าน สภาพนี้พี่นะ พระสมเด็จวัดกลางคลองข่อยราชบุรีช่างชาวบ้าน พิมพ์วัดเกตชัยโย อย่างนี้เลยนะพี่อย่างนี้เลยครับช่างชาวบ้านนะพี่นะ นี่ครับพี่แบบนี้เลยนะ นี่ช่างชาวบ้านนะพี่ นี่ครับ สมเด็จพระจารย์โตตามประวัติครับท่านได้ไปสร้างไว้ นี่ครับพี่ผมเอาพี่หนึ่งพันบาทพอ ช่างชาวบ้านหนึ่งพันบาทจ้ะพี่จ๋ารับรองไปออกต่อได้กำไรแน่ มาครับพี่ พระหูยาเนื้อชินเงินผิวประหลอดสวยๆพี่ลพบุรี นี่ฮะพี่ เนื้อชินเงินนะพี่นะกูเก่านะพี่เนี่ยครับ เนื้อชินเงินนะพี่ นี่ สวยๆเลยพี่ นี่ นี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ กูเก่านะครับพี่มีประหลอดนะองค์นี้โคตรสวยเลยเนื้อชินเงินครับพี่ผมเอาแปดร้อยบาทครับพี่แปดร้อยบาทนะจ๊ะแปดร้อยบาทนะครับพี่ โอ้โอ้โอ้นี่ครับ จิ้งจกตัวใหญ่ๆหลวงพ่อหน่ายวัดบางแจ้งครับพี่กะลาตาเดียวนะนี่ครับพี่ นี่ครับพี่หางเป็นแฉกเนี่ยสองแฉกครับพี่ไหม นี่ครับเลยสองหาง วัดบ้านแจ้ครับพี่มีจานเต็มสูบเลยเลี่ยมเก่าๆโบราณอย่างเงี้ย ผมเอาพี่ๆหกร้อยบาทนะเลี่ยมโบราณนะพี่นะค้าขายชั้นหนึ่งเลยพี่โชคลาภชั้นหนึ่งเลยโคตรสวยเลยพี่ตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย หลวงปู่ไหนวัดบางแจ้งจ้ะพี่จ๋าเอาหกร้อยบาทนะพี่นะพี่โทรมาหาผมนะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับกราบสวัสดีครับพี่